เริ่มต้นการบรรยาย สวัสดีท่านผู้ฟังและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้คือช่วงเวลาพิเศษที่จะพาคุณก้าวเข้าสู่โลกของยนตรกรรมแห่งอนาคต โลกที่ผสานระหว่างความหรูหรานวัตกรรมและความสะดวกสบายในระดับ VIP เราภูมิใจอย่างยิ่งที่จะนำเสนอสุดยอดผลงานที่ทุกคนรอคอย 2026 Auto Cab สีแดง Red Edition สัญลักษณ์แห่งความสง่างามบนท้องถนน และนิยามใหม่ของการเดินทางเหนือระดับ ขีดขีดขีด ความหรูหราที่คุณสัมผัสได้ตั้งแต่แรกเห็น ทันทีที่สายตาของคุณได้พบกับออโต้แค็บรุ่นปี 2026 สีแดงสดที่เปล่งประกายราวกับอัญมณีแห่งโชว์รูมหรูหรา พื้นกระเบื้องสีขาวที่สะท้อนประกายเงางามจากตัวรถอย่างสมบูรณ์แบบ แสงไฟ VIP ที่จัดวางอย่างพิถีพิถันทำให้ทุกเส้นสายทุกโค้งเว้าและทุกมุมของรถคันนี้ดูมีชีวิตชีวา ราวกับงานศิลปะที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อคนพิเศษเช่นคุณ นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จและความภาคภูมิใจของผู้ครอบครอง ขีดขีดขีด การออกแบบภายนอก ศิลปะบนท้องถนน เส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ล้ำสมัย ไฟหน้าเลดแบบ Ultra HD ที่ให้ความสว่างเฉียบคมพร้อมเทคโนโลยี ปรับอัจฉริยะเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทางล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์พิเศษสะท้อนถึงความทรงพลัง สีแดงของ 2026 Auto Cab ไม่ได้เป็นเพียงสี แต่มันคือภาษาของความหรูหราที่สื่อสารความมั่นใจและพลังแห่งการเดินทางในทุกวินาที ขีดขีดขีด ห้องโดยสารอาณาจักรแห่งความสะดวกสบาย ก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะได้พบกับห้องโดยสารที่ออกแบบเพื่อคนพิเศษทุกคน เบาะหนังแท้ปรับด้วยระบบไฟฟ้ารองรับสรีระอย่างสมบูรณ์แบบระบบไฟ ambient light ที่ปรับโทนสีได้ตามอารมณ์เพิ่มบรรยากาศสุดหรูในทุกการเดินทาง จอแสดงผลแบบ Ultra Widescreen ความละเอียด 8K แสดงข้อมูลการเดินทางระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อแบบครบวงจรเสียงจากลำโพงรอบทิศทางคุณภาพระดับโรงภาพยนตร์ทำให้ทุกการเดินทางคือการพักผ่อนอย่างแท้จริง ขีดขีดขีด สมรรถนะพลังที่ซ่อนอยู่ใต้ความหรูหรา 2026 Auto Cab มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ผสานพลังงานสะอาดและประสิทธิภาพสูง ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ ช่วยให้การเร่งแซงเป็นไปอย่างราบรื่น เงียบแต่ทรงพลัง ระบบขับเคลื่อนถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์การเดินทางที่ทั้ง รวดเร็วปลอดภัยและมั่นใจทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย ขีดขีดขีด ความปลอดภัยเหนือระดับ ออโต้แค็บไม่ได้ให้เพียงความหรูหรา แต่ยังมอบความปลอดภัยในทุกเส้นทาง ระบบเซ็นเซอร์ 360 องศากล้องมองรอบคันความละเอียดสูงระบบช่วยจอดอัตโนมัติและระบบควบคุมการขับขี่ขั้นสูง ช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนเดินทางด้วยความอุ่นใจ นี่คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความปลอดภัยที่ไร้ข้อจำกัด ขีดขีดขีดสำหรับผู้ที่คู่ควรเท่านั้น 2026 Auto Cab สีแดงไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทุกคน แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อคนพิเศษเช่นคุณ ผู้ที่เข้าใจคุณค่าของความหรูหรา ผู้ที่กล้าแสดงออกถึงความสำเร็จ และผู้ที่ต้องการสัมผัสโลกแห่งการเดินทางในแบบที่ไม่เคยมีใครได้สัมผัสมาก่อน เมื่อคุณครอบครองออโต้แค็บคันนี้คุณไม่ได้เป็นเพียงเจ้าของรถยนต์ แต่คุณกำลังเป็นเจ้าของประสบการณ์แห่งอนาคต ขีดขีดขีด เทคโนโลยีการเชื่อมต่ออัจฉริยะ Auto Cab 2026 มาพร้อมระบบ AI Assistant ที่สามารถโต้ตอบและช่วยเหลือคุณได้ทุกย่างก้าว เพียงใช้เสียงคุณก็สามารถควบคุมระบบนำทางการสื่อสารหรือความบันเทิงได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน Auto Cab จะทำให้คุณเชื่อมต่อกับโลกได้อย่างไร้ขอบเขต ขีดขีดขีด สรุปความสมบูรณ์แบบในทุกมิติ 2026 Auto Cab สีแดงคือผลงานที่รวมทุกอย่างที่คุณใฝ่ฝัน การออกแบบที่หรูหรา ห้องโดยสารที่สะดวกสบายระดับ VIP สมรรถนะที่ทรงพลัง ระบบความปลอดภัยที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีการเชื่อมต่ออัจฉริยะ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในรถยนต์เพียงคันเดียว รถคันที่ไม่ใช่แค่พาหนะแต่คือ ผลงานศิลปะแห่งอนาคต ที่พร้อมจะมอบให้กับผู้ที่คู่ควรที่สุด ขีดขีดขีด ปิดท้ายอย่างทรงพลัง นี่คือ 2026 Auto Cab สีแดง นิยามใหม่ของความหรูหรา ตัวแทนของความสำเร็จ และสัญลักษณ์ของผู้ที่เลือกจะใช้ชีวิตอย่างเหนือระดับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว โลกแห่งการเดินทางแบบ VIP รอให้คุณได้สัมผัสวันนี้ เริ่มต้นการบรรยาย สวัสดีท่านผู้ฟังและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้คือช่วงเวลาพิเศษที่จะพาคุณก้าวเข้าสู่โลกของยนตรกรรมแห่งอนาคต โลกที่ผสานระหว่างความหรูหรานวัตกรรมและความสะดวกสบายในระดับ VIP เราภูมิใจอย่างยิ่งที่จะนำเสนอสุดยอดผลงานที่ทุกคนรอคอย 2026 Auto Cab สีแดง Red Edition สัญลักษณ์แห่งความสง่างามบนท้องถนน และนิยามใหม่ของการเดินทางเหนือระดับ ขีดขีดขีด ความหรูหราที่คุณสัมผัสได้ตั้งแต่แรกเห็น ทันทีที่สายตาของคุณได้พบกับ Auto Cab รุ่นปี 2026 สีแดงสดที่เปล่งประกายราวกับอัญมณีแห่งโชว์รูมหรูหรา พื้นกระเบื้องสีขาวที่สะท้อนประกายเงางามจากตัวรถอย่างสมบูรณ์แบบ แสงไฟ VIP ที่จัดวางอย่างพิถีพิถัน ทำให้ทุกเส้นสายทุกโค้งเว้าและทุกมุมของรถคันนี้ดูมีชีวิตชีวา ราวกับงานศิลปะที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อคนพิเศษเช่นคุณ นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จและความภาคภูมิใจของผู้ครอบครอง ขีดขีดขีด การออกแบบภายนอกศิลปะบนท้องถนน เส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ล้ำสมัย ไฟหน้าเลดแบบ Ultra HD ที่ให้ความสว่างเฉียบคมพร้อมเทคโนโลยี ปรับอัจฉริยะเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทางล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์พิเศษสะท้อนถึงความทรงพลัง สีแดงของ 2026 Auto Cab ไม่ได้เป็นเพียงสี แต่มันคือภาษาของความหรูหราที่สื่อสารความมั่นใจและพลังแห่งการเดินทางในทุกวินาที ขีดขีดขีด ห้องโดยสารอาณาจักรแห่งความสะดวกสบาย ก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะได้พบกับห้องโดยสารที่ออกแบบเพื่อคนพิเศษทุกคน เบาะหนังแท้ปรับด้วยระบบไฟฟ้ารองรับสรีระอย่างสมบูรณ์แบบระบบไฟ Ambient Light ที่ปรับโทนสีได้ตามอารมณ์เพิ่มบรรยากาศสุดหรูในทุกการเดินทาง จอแสดงผลแบบ ultra widescreen ความละเอียด 8K แสดงข้อมูลการเดินทางระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อแบบครบวงจรเสียงจากลำโพงรอบทิศทางคุณภาพระดับโรงภาพยนตร์ทำให้ทุกการเดินทางคือการพักผ่อนอย่างแท้จริง ขีดขีดขีด สมรรถนะพลังที่ซ่อนอยู่ใต้ความหรูหรา 2000